ตามที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้ให้ทุนสนับสนุนการทำวิจัย เรื่องรูปแบบการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลตำบลช้างซ้าย จังหวัดสุราษฎร์ธานี และได้ให้ต่อยอดในการทำโครงการ ผ้าขาวม้าพรมกลาชีวาสุข เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลตำบลช้างซ้าย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ให้มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายที่บ้าน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุอย่างแท้จริง โครงการผ้าขาวม้าพรมกลาชีวาสุข ได้รับรางวัลชมเชยประเภทอาจารย์พยาบาลในการประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อสุขภาพ จัดโดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย ร่วมกับสภาการพยาบาล ในการประชุมพยาบาลแห่งชาติครั้งที่ 16 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 ณ โรงแรมเดอะเบอร์เคลียร์ ประตูน้ำ กรุงเทพมหานคร เพื่อให้เกิดการเผยแพร่ผลผลิตจากงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ในชุมชนท้องถิ่น สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดทำสื่อ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้จากงานวิจัยสู่ชุมชน จึงได้เกิดโครงการสร้างสุขเมืองคนดีเพื่อชีวีผู้สูงวัย ท่าบริหารสำหรับผู้สูงวัย ท่าที่ 1 ฝึกการหายใจ หลักการหายใจอย่างถูกวิธี หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหนึ่งส่วน หายใจออกสองส่วน เข้าและออก ทำอย่างนี้เพื่อให้ปอดเราแข็งแรงนะคะ หายใจเข้าท้องป่องนับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจ 1 2 รีดลมออกจากท้อง 3 4 5 6 7 8 หายใจเข้าค่ะ นับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจ 1 2 รีดลมออก 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 2 ท่าเดินบนพรมกะลา ให้เดินไปมาบนพรมกะลา ท่าที่ 3 ท่ายกขาสูง ให้นั่งบนพรมกะลา แล้วใช้เท้าทั้งสองข้าง วางบนผ้าขาวม้า ใช้ผ้ายกเท้าขึ้น ยกขาขึ้นมา 10 ครั้ง โดยเหยียดขาตรงและเกร็งไว้ จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ท่าที่ 4 ท่าบริหารต้นขา ให้นั่งบนพรมกะลา แล้วใช้ผ้าขาวม้ายกเท้าขวาขึ้นลง ทำอย่างนี้ 10 ครั้ง หลังจากนั้นสลับไปยังเท้าอีกข้างหนึ่ง ท่าที่ 5 ท่าบริหารเข่า นั่งบนพรมกะลา ใช้ผ้าขาวม้ายกเท้าขวาขึ้นให้ตึง แล้ววาดเป็นวงกลม 10 ครั้ง หลังจากนั้นสลับไปทำอีกข้างหนึ่ง ท่าที่ 6 ท่ากางแขน นั่งบนพรมกะลา ใช้ผ้าขาวม้ากางแขนออกเสมอไหล่ หมุนตัวไปทางด้านขวา แล้วกลับมาหน้าตรง หลังจากนั้น หมุนไปทางด้านซ้าย ทำอย่างนี้สลับไปมา 10 ครั้ง ท่าที่ 7 ท่าบริหารหลังส่วนบน นั่งบนพรมกะลา ใช้ผ้าขาวม้าเหยียดแขนไปด้านหลังให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วกลับมาด้านหน้า ทำแบบนี้ 10 ครั้ง ท่าที่ 8 ท่าบริหารหลังส่วนล่าง นั่งบนพรมกะลา ใช้ผ้าขาวม้าโน้มตัวลงไปด้านหน้าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วกลับมานั่งท่าปกติ ทำแบบนี้ 10 ครั้ง ท่าที่ 9 ท่ายืดกล้ามเนื้อน่อง ให้ยืนขึ้น โดยวางปลายเท้าขวาไว้บนกะลา งอเข่า พร้อมกับเหยียดแขนออกไปด้านหน้า ทำ 5 ครั้ง แล้วจึงสลับไปทำกับขาอีกข้างหนึ่ง ท่าที่ 10 ท่ายืดกล้ามเนื้อทั้งตัว ยืนบนพรมกะลา กางขาเล็กน้อย ใช้ผ้าขาวม้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะ แล้วก้มลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำแบบนี้ 10 ครั้ง ท่าที่ 11 ท่าฝึกการทรงตัว ยืนกางขาพอเหมาะ ค่อยๆ เขย่งปลายเท้าขึ้น ลง อย่างช้าๆ ทำอย่างนี้ 10 ครั้ง ท่าเดินบนพรมกะลา ให้เดินไปมาบนพรมกะลา ฝึกการหายใจ หายใจเข้าท้องป่องนับ 1 2 3 4 กั้นหายใจ 1 2 รีดลมออกจากท้อง 3 4 5 6 7 8 หายใจเข้าค่ะ นับ 1 2 3 4 กั้นหายใจ 1 2 รีดลมออก 3 4 5 6 7 8 ท่าบริหารเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ท่าที่ 1 ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อแขน โดยให้ผู้รับบริการนั่งกับพื้น ใช้ผ้าขาวม้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่าที่ 2 บริหารข้อเท้า ให้ผู้รับบริการนั่งกับพื้น ใช้ผ้าขาวม้าแกว่งขาไปมา ให้ทำสลับข้างกันเท่าที่สามารถจะทำได้ ท่าที่ 3 ท่าเหยียดกล้ามเนื้อต้นขา ให้ผู้รับบริการนั่งกับพื้น ชันเข่าข้างหนึ่งเข้าหาอก กอดเข่าข้างที่ชันด้วยมือทั้งสองข้าง ส่วนขาอีกข้างให้เหยียดตรง